สวัสดีครับสำหรับทริปนี้นะครับก็เป็นทริปเปิดบ้านต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับมาสู่บ้านของบริษัทแม่ของเราก็คือ AXA Group เมื่อวานครับเราได้ไปเยี่ยมชมไร่ไวน์ชาโตปิชองบารอนซึ่งอยู่ที่บอกโดประทับใจเป็นอย่างยิ่งไม่เคยทราบมาก่อนนะครับว่าบริษัท AXA ของเราเนี่ยเป็นเจ้าของไร่ไวน์ซึ่งเป็นเจ้าของมาตั้งแต่ปี 1987 สำหรับไร่ไวน์นี้มีประวัติศาสตร์ 340 ปีแต่ปัจจุบันอยู่ในการดูแลของกลุ่มบริษัท AXA อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์อันที่1นะครับ วันนี้เราได้พาพี่ๆสื่อมวลชนไปเยือนบ้านของเราที่กรุงปารีสนั่นก็คือมาติยอง ซึ่งต้องบอกว่าทริปนี้เป็นทริปที่พิเศษมากตัวผมเองก็มาเยือนที่นี่เป็นครั้งแรกเช่นเดียวกัน สำหรับสำนักงานใหญ่ของเรานะครับเป็นการผสมผสานกันระหว่างสถาปัตยกรรมเก่าและใหม่เป็นสถานที่ที่มีการผสมผสานอย่างลงตัวในส่วนของอาคารเก่าเนี่ยต้องถือว่าเป็น heritage site หรือเป็นโบราณสถานเลยของที่นี่นะครับซึ่งความเก่าแก่เนี่ยถ้าเทียบกับของเราเนี่ยก็คือกรุงธนบุรีเลยเฉพาะเฟอร์นิเจอร์การตกแต่งข้างในเนี่ยมีมูลค่าถึงกว่า100 ล้านยูโรสูงมากถือว่าเป็นอะไรที่มันเข้าไปแล้วรู้สึกอิ่มเอมกับ ความสวยงามอิ่มเอมกับสิ่งที่ตกแต่งอยู่ข้างในแต่ในขณะเดียวกันพนักงานของบริษัทแอกซ่าที่ทำงานอยู่ที่นี่นะครับ ส่วนหนึ่งก็ทำงานอยู่ในตึกใหม่ซึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีวันนี้เราได้เรียนรู้ครับพี่ๆสื่อมวลชนก็ได้เรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ซึ่งผู้บริหารได้สละเวลามาเล่าเรื่องราวให้เราฟังกลุ่มบริษัทเอ็กซ่าเนี่ยปีนี้นะครับเราฉลองครบรอบ 40 ปีแต่จะบอกว่า 40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเต็มไปด้วยความประทับใจเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นความทะเยอทะยานจากเจ้าของนะครับก็คือคุณคลอส บีเอ CEO คนแรกของเราซึ่งได้สร้างบริษัทนี้เนี่ยจากบริษัทเล็กๆนะครับกลายเป็นบริษัทที่เรียกว่าเป็นบริษัทประกันชีวิตประกันภัยชั้นนำของโลกภายในระยะเวลา 40 ปีแล้วก็ที่ผ่านมานะครับมี CEO มาเพียงแค่ 3 ท่านเท่านั้น นั่นคือความที่ต้องบอกว่านอกจากจะเก่งในเรื่องของธุรกิจแล้วเนี่ยนะครับ การคืนกำไรให้กับสังคมการดูแลสังคมในทุกๆที่ที่เราไปประกอบธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการ AXA Heart in Action หรือว่าจะเป็นเรื่องของการ ที่เราลุกขึ้นมาต่อสู้กับ climate change เป็นบริษัทแรกๆของโลกครับที่อยู่ในวงการประกันชีวิตที่ ก้าวขึ้นมาสู้กับเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับซึ่งทำมาเป็นเวลากว่า 10 ปีแล้วเรามีโครงการ AXA Essential ซึ่งทำให้คนเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มอ่อนไหวกลุ่มรากหญ้าสามารถเข้าถึงประกันได้หรือว่าจะเป็นเรื่องของ ทรัพย์สินอื่นๆนะครับที่เรามีอย่างเช่น เราเป็นสปอนเซอร์หลักของสโมสรลิเวอร์พูลขวัญใจของคนไทย แล้วก็ยังมีเรื่องของไร่ไวน์ที่เมื่อกี้เราพูดถึง แต่จริงๆเนี่ยเท่าที่ผมทราบไม่ใช่มีแค่ไร่เดียว เดี๋ยวมีโอกาสในอนาคตอาจจะมีโอกาสได้พาพี่ๆสื่อมวลชนไปเยี่ยมชมไร่ไวน์ที่อื่นด้วยเช่นเดียวกัน ก็ต้องบอกว่านี่คือความภูมิใจในส่วนของบริษัทแม่ แต่กรุงไทยแอกซ่าก็ประกอบด้วยทางธนาคารกรุงไทย นั่นก็คือความภูมิใจของเราเช่นเดียวกัน ธนาคารกรุงไทยถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนกับเป็นบริษัทพ่อของเราแอกซ่าเป็นเหมือนกับบริษัทแม่ ธนาคารกรุงไทยปีหน้าก็จะฉลองครบรอบ 60 ปี เป็นช่วงปีที่เรียกว่าอิ่มเอมของเราทั้งในส่วนของบริษัทแอกซ่าแล้วก็กรุงไทย ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ ผมว่าทั้งตัวผมเองแล้วก็คนที่มาในทริปนี้เรา proud to be AXA ภูมิใจมาก ๆ แล้วเราก็มั่นใจเหลือเกินว่าบริษัทนี้ด้วยความเข้มแข็งของธนาคารกรุงไทย และก็ความเข้มแข็งของ AXA Group เราจะอยู่เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไปครับ